สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ ผมก็ได้สั่งซื้อชุดวาล์วมาใหม่แล้วนะครับ สำหรับปั้มลมpuma 260ลิตรนะครับ ชุดวาล์วตัวใหม่ก็ แผ่นสปริงนะครับ ดูสวยนะครับ ดู มีสปริงสูงขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็รังผึ้งนะครับ นี่ฝาสูบนะครับ ผมจะหันทางด้าน ที่เข้ากับลูกสูบนะครับ หันขึ้นนะครับ แล้วก็รังผึ้งนะครับ อันดับแรกเลยเอารังผึ้งก่อน รังผึ้งนะครับ สังเกตรังผึ้งนะครับ อันนี้ผมสั่งมาทั้งชุดเลยนะ ทั้งชุดทั้งรังผึ้งทั้งแผ่นปิดทั้งสปริงน็อต รังผึ้งนะครับรังผึ้งตัวนี้เห็นไหมครับ จะเป็นหลุม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะไม่มีหลุมนะครับรังผึ้ง ตัวหนึ่งจะเป็นหลุมแล้วก็ตัวหนึ่งจะไม่เป็นหลุมนะครับ อันนี้เป็นทางด้าน ID นะครับ อย่างนี้นะครับ ทางด้าน ID จะใส่ตรงนี้นะครับ ตัวหลุมรังผึ้งหลุมจะใส่ตรง ID นี้ครับ เพราะว่าน็อตจะได้ร้อยนะครับ น็อตตรงนี้เป็น taper นะครับ จะเวลาใส่แล้วมันจะลงพอดีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไอเสียนะครับ เอาไปใส่อีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จำไว้ง่ายๆครับ ตัวหลุม ตัวนี้จะเป็นของ ID แล้วก็ตัวที่ไม่มีหลุมจะเป็นของไอเสีย นี่ไงครับของไอเสียนี่จะใส่ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ไอเสียมันอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็น็อตร้อยจากข้างล่างนะครับ เพราะว่าไอเสียตัวนี้ครับน็อต taper เหมือนกันนะครับ ไอหลุมตัวนี้จะเข้ากับน็อตนี้พอดีเลยนะครับ พูดง่ายคือ ตรงไหนที่มันเป็นหลุมอะ ตรงไหนทำยังไงก็ได้ให้น็อต taper ตัวนี้ลงหลุมอะ นี่ก็เป็นฝาสูบหันขึ้นมานะครับ ส่วนวิธีการใส่ ผมก็จะใส่ใหม่นะครับ ผมจะใส่ ให้ดูก่อน อันนี้ไอเสียเก็บไว้ก่อน ไอเสีย ผมจะใส่ ID ก่อนนะ ก็เป็นวิธีใส่คร่าวๆนะครับ สังเกตแผ่นวาล์วนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นเหรียญนะครับ <coughs> เป็นเหรียญแผ่นวาล์วนะครับ ก็ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ ดูจากทรงแล้วนะครับ ฝาสูบนี้ผมทำความสะอาดแล้วนะครับ เรียบเนี่ยนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จัดให้อยู่กึ่งกลางนะครับ แล้วเราก็นำรังผึ้งของ รังผึ้งเป็นหลุมตัว ID มานะครับ จับ ดูแผ่นนะครับแผ่นสปริงตัวนี้นะครับมันจะมีด้านเรียบๆนะครับ ด้านเรียบๆอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นด้านหยาบๆนะครับเหมือนไม่ได้ขัดเงามาตัวนี้จะเป็นด้านที่เงากว่านะครับ หันด้านที่เงากว่าขึ้นข้างบนนะครับ ก็ใส่ไปเลย จึ๊บใส่ไปแล้วดูร่องนะครับเห็นเดือยไหมครับเดือยตัวนี้จะเข้าร่องพอดีเลย ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งอัน เดือยเข้าร่องจัดเดือยให้เข้าร่องนะครับ อีกอันหนึ่ง ก็ใส่สลับกันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เดือยตัวนี้ทำมุมกัน180องศาเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะลำบากนิดนึง อย่างนี้นะครับ สอดข้างใต้กันแล้วก็ ตัวเดือยมันก็จะทำมุม180องศาแล้วก็สังเกตนะครับสปริงนะครับจะสูงเท่ากันสองข้างแบบนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ นะครับ สปริงจะสูงเท่ากันสองข้างเลยแล้วก็เดือยต้องล็อกนะครับเดือยล็อกหนึ่งฝั่ง แล้วก็เดือยล็อกอีกนี่อีกหนึ่งฝั่ง จากนั้นก็ จับดีๆนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ตอนใส่ก็ให้เดือย จับดีๆนะครับตอนใส่อะระวังเดือยจะหลุดออกจากล็อกนะครับ มันก็ยากนิดนึงนะครับ ก็ ค่อยๆทำไป จำไว้นะครับด้านแผ่นเรียบนะครับต้องขึ้นมานะครับด้านแผ่น มันจะมีสองด้านนะครับด้านเงานะครับใส่ด้านเงาขึ้นมาข้างบนนะครับ ใส่อย่างนี้ไปเลยนะครับ เอามานะครับ ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ แผ่น กดใส่ไว้ตรงนี้ง่ายกว่านะครับ อย่างนี้ง่ายกว่านะครับ วิธีใส่ แบบนี้ง่ายกว่า เห็นไหมครับไม่ต้องไปใส่คาเบ้านะครับเห็นไหมครับเดยล็อก2ตัวนี้ครับบนขวาครับอยู่พอดีเลยเดยล็อกแล้วก็เอาแผ่นกดลงไปอย่างนี้โอ้โหแจ๋ว จับอย่างนี้นะครับแน่นๆแล้วก็หาน็อตร้อยก่อน เห็นไหมครับน็อตจะลงหลุมพอดีเลย ก็ร้อยน็อตเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องจับดีๆครับไม่งั้นมันหลุดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยพยายามจับแบบนี้ใส่ให้ได้นะครับ เพราะว่าผมตั้งกล้องอยู่มันก็ลำบากเหมือนกันนะ ผมก็จะลองใส่ดูก่อน แบบนี้นะครับ ก็พยายามมาใส่อย่าให้มันให้เดือยล็อกมันอย่าดิ้นนะครับ ใส่ไปแล้วอ่ะ อันนี้ผมใส่ลงไปแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับมาบลงไป ใส่น็อตล็อกซะ ก็ใช้ประแจล็อกให้แน่นเลยนะครับ มันก็จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาอะไรแย่ดูนะ แย่ดูมันเด้งได้นะครับมีแรงสปริงเด้งนะครับเห็นไหมครับ ทุกช่องจะมีแรงสปริงเด้งนะครับ ก็ไอเสียก็เหมือนเดิมนะครับ ไอเสียก็อาจจะใส่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ร้อยน็อตขึ้นมาด้านบนนะครับเหมือนกันเลย ไอเสียก็ จับรังผึ้งขึ้นมา เอาแผ่นเอาทางด้านเงาขึ้นข้างบนนะครับ จะใส่ทางด้านเงาเงาขึ้นข้างบน แบบนี้นะครับ มันจะใส่ได้ทางเดียวนะครับด้านเงา ถ้าใส่แบบนี้ มันจะยากหน่อยเห็นไหมครับถ้าใส่แบบนี้มันจะโกงเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้จะโกงนะครับ แล้วก็ใส่อีกทางหนึ่งมาให้มันโกงนะครับ พอดีแล้วครับมันจะไม่โกงเห็นไหม ข้างนี้ยกข้างนี้ไม่โกงแล้วใส่อีกอันเลย มันจะใส่ได้ฝั่งเดียวนะครับ ด้านเรียบนะครับด้านเงาอ่ะขึ้นข้างบนด้านไม่เงาอยู่ข้างล่าง จากนั้นก็แหวนปิดได้เลย กดลงไปนะครับ กดลงไปปั๊บเห็นไหมครับเดือยล็อก2ตัวบนและล่างอยู่ล็อกพอดีเลย อย่างนี้เลยจับใส่เลย กดไว้แล้วก็ล็อกน็อตได้เลยนะครับ ต้องกดไว้นะครับพยายามกดไว้ก่อน ผมก็จะเป็นวิธีคร่าวๆนะครับ ใส่ไม่รู้ว่าผมจะใส่ดีหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่ถนัด อย่างเงี้ยก็ใส่แหวนล็อกได้เลย สำหรับไอดีไอเสียนะ สำหรับฝาสูบจำให้ดีนะครับ ตรงสันร่องตรงนี้เป็นข้างในนะครับ ตรงสันเนี่ย เข้าข้างในฝาสูบ ก็จะเป็นแบบนี้ไอดีไอเสียจบแล้วนะครับเนี่ย ก็แย่ดูมีสปริงแรงสปริงเด้งเหมือนกันเห็นไหม ก็คือจบนะครับ ก็ประแจล็อกซะตึงๆ ก็วิธีการใส่วาล์วนะครับ ชุดใหม่วาล์วไอดีไอเสียชุดใหม่ของปั้มลมพูม่านะครับ260ลิตรนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือฝาสูบตรงนี้นะครับ ผมล้างสะอาดไปหมดแล้วนะครับ ดูนะครับ กดเข้าไปมีแรงสปริงเด้งนะครับ มีแรงสปริงเด้ง ทั้งสองฝั่งนะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ สงสัยตรงไหนอีกไหมครับ ก็นี่นะครับวิธีการใส่ชุดแผ่นวาล์วไอดีไอเสียของปั้มลมนะครับ ก็ ผมทำไป2 EP แล้วนะครับ ก็ EP นี้ก็น่าจะเป็นวิธีการประกอบวาล์วก่อน ประกอบวาล์วชุดวาล์วนะครับ วิธีเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วต่อไปก็อาจจะเป็นพวก คลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะเป็นพวกประกอบลูกสูบแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ แหวนลูกสูบมาแล้ว ผมสั่งแหวนลูกสูบมาแล้ว แล้วก็ มีแหวนลูกสูบแล้วก็พวกประเกนอะไรก็เดี๋ยวจะทำล้างความสะอาด พวกลูกสูบเสื้อสูบให้หมดนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ จะมาแนะนำวิธีใส่ ลูกสูบนะครับ ลูกสูบใส่ทางไหนให้ถูกทาง ใส่เสื้อสูบทางไหนให้ถูกทางนะครับ ก็เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ก็ สำหรับ คลิปช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของปั๊มลมนะครับ ก็ซ่อมยังไม่จบเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ผมล้างทำความสะอาดไปนิดนึงแล้ว นี่ก็เป็นสภาพที่ผมล้างไปนิดนึง นี่ก็เป็นแข้งผมปิดไว้นะครับ เดี๋ยวฝุ่นเข้า ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามกดแชร์กันหน่อยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไร ถ้าผมทำได้ผมก็จัดให้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ